realme GT5 Pro เปิดตัวแล้วในจีนครับ รุ่นนี้คาดว่าเข้าไทยต้นปี 2024 ตัวนี้เป็นตัวท็อปชิป Snapdragon 8 Gen 3 กล้องเป็น LYTIA มีชาร์จไร้สายตัวแรกของ realme ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ จุดเด่นรุ่นนี้เขาเน้นอยู่ที่ 2 อย่างนะครับ คือประสิทธิภาพกับกล้องครับผม มาดูที่ประสิทธิภาพก่อน ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 ครับผม ตัวชิปเรือธงปี 2024 พร้อมกับระบบระบายความร้อน 3VC Iceberg Cooling System ครับผมมีตัวพื้นที่ระบายความร้อนตัว Vapor Chamber เนี่ยขนาด 12,000 ตารางมิลลิเมตรครับ ถือว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับผม ตามสเปคเนี่ยสามารถช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง 21.8 องศาเลยเยอะมากครับ พื้นที่เก็บข้อมูลเป็น UFS 4.0 ส่วนแรมเป็น LPDDR5X ครับสำหรับ part กล้องกล้องหลังเป็น setup แบบ 3 ตัวครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.69 ใช้เซ็นเซอร์ตัว Sony LYTIA 808 ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน 1.4 นิ้ว ตัวเซ็นเซอร์ LYTIA เนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ซีรีส์ใหม่ของ Sony ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวที่ใช้ใน oneplus 12 เลย กล้องตัวที่ 2 เป็นกล้อง tele 50 ล้านพิกเซล f 2.6 เป็นเซ็นเซอร์ Sony IMX 890 ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน 1.56 นิ้ว ซูมได้ 3 เท่าครับ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะเจ้าตัว Sony IMX 890 เนี่ยถูกใช้เป็นเซ็นเซอร์กล้องหลักในมือถือหลาย ๆ รุ่นในปี 2022 ด้วยสำหรับเซ็นเซอร์ตัว tele ซูม 3 เท่านะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง realme Qualcomm แล้วก็ ArcSoft ในการช่วยกันจูนทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ออกมานะครับทำให้เซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถถ่ายภาพซูมระดับ 6 เท่าโดยไม่สูญเสียรายละเอียดได้ด้วยครับผมและยังสามารถถ่ายภาพแบบ tele macro ได้ด้วยครับ และกล้อง telephoto เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอแบบ slow motion ได้ด้วยครับ กล้องตัวสุดท้ายเป็นกล้องมุมกว้าง 8 ล้านพิกเซล f 2.2 ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ Sony IMX 355 ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน4นิ้ว และตัวนี้เขามาพร้อมกับฟิลเตอร์สีพิเศษนะครับที่จับมือกับคุณลูชวน คนนี้เขาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับจากประเทศจีนนะครับช่วยกันจูนตัวสีนี้ขึ้นมา นอกจากนั้นยังรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Dolby Vision ด้วยสำหรับงานดีไซน์นะครับ ตัวนี้มีความหนาอยู่ที่ 9.23 มิลลิเมตรกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP64 นะครับ ก็จะเน้นกันแค่ละอองน้ำครับผมลำโพงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ Dolby Atmos หน้าจอเป็นอีกส่วนที่โดดเด่นเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ขอบโค้ง ขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1.5K ครับ refresh rate 144 Hz รองรับการแสดงผล HDR ซึ่งมีความสว่างสูงสุดถึง 4,500 nits เลยนะครับ ถือว่าสว่างแบบมาก ๆ เลย แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ความจุอยู่ที่ 5,400 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายอยู่ที่ 100 วัตต์ สามารถชาร์จแบตได้ 50%ในเวลาแค่ 19 นาทีเท่านั้นนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของ realme นะครับ ที่มีการชาร์จไร้สายด้วย โดยรองรับการชาร์จไร้สายอยู่ที่ 50 วัตต์ครับสำหรับการชาร์จไฟนะครับ จะเป็นพอร์ต USB-C ซึ่งตัวนี้เป็นพอร์ต USB-C 3.2 ด้วยครับ ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจนะครับ คือการใช้ตัว gesture มือนะครับในการสั่งงานเครื่องนะครับทำได้ตั้งแต่ปลดล็อกเครื่องเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ touch ต่างๆเนี่ยได้เยอะมากๆ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแตะที่หน้าจอเลยครับสำหรับราคานะครับผมตัวนี้จะเป็นราคาที่แปลงมาจากราคาจีนอีกทีนึงนะครับ รุ่นแรม 12 พื้นที่ 256 ราคาอยู่ที่ 16,500 บาทครับ รุ่น 16 GB พื้นที่ 256 อยู่ที่ 18,000 บาท ส่วนรุ่น 16 GB พื้นที่ 512 เนี่ยอยู่ที่ 19,500 บาท และตัวท็อปรุ่นแรม 16 พื้นที่ 1 TB ราคาอยู่ที่ประมาณ 21,000 บาทครับสำหรับเข้าไทยเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะมีความจุไหนเข้าบ้าง และราคาจะเท่าไหร่นะครับผมรออัปเดตกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ